กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิพนธ์ คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่สามพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ขออนุญาตหารือผ่านท่านประธาน ไปยังสำนักพระพุทธศาสนาและกระทรวงมหาดไทยครับ เนื่องจากวันนี้วัดที่อยู่ในประเทศไทยนี่มีหลายๆวัดที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย วันนี้ท่านสสวีรพลจิตสำริดประธานอนุพิจารณาด้านศาสนานะครับ ท่านกันได้นั่งอยู่ขวามือผมนี่แหละท่านเป็นผู้แนะนำว่า เนื่องจากผมได้นำเรียนเรื่องวัดป่าสถิตธรรมารามบ้านหนองทุ่มนะครับอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬสร้างมาวันนี้ท่านพระครูพระราชมงคลวิชนญาณนะครับหลวงปู่อุดมยานรโตวันนี้อายุท่านก็เก้าสิบเก้าปีกว่าแล้วครับ ติดปัญหาเรื่องที่สาธารณะนะครับ ประโยชน์สาธารณประโยชน์นำเรียนต่อประธานอนุวันนั้น มีสำนักพุทธบึงกาฬท่านเจ้าบึงกาฬสาขาเซกามานายอำเภอพรเจริญมานายกมา ติดเพียงว่าถ้าเพิกถอนที่สาธารณประโยชน์ ซึ่งที่สาธารณประโยชน์มาที่หลังวัดครับ แต่วันนี้ทางท่านประธานอนุบอกว่าไม่ยากเลย หากสำนักพระพุทธศาสนา แก้กฎหมาย กระทรวงมหาดไทยก็แก้กฎกระทรวงแก้กฎหมาย ทั่วประเทศ เรื่องที่สาธารณประโยชน์จะจบไปในทีเดียวกันเลยดังนั้นฝากเรียนท่านประธานผ่านไปถึงกระทรวงมหาดไทยสำนักพระพุทธศาสนา ขอความเมตตานะครับ ให้วัดได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถือว่าเป็นที่พึ่งของชาวพุทธนะครับ ที่มีพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ วัดเหล่านี้ก็จะได้ทำสารกิจทางศาสนาพุทธได้สบายใจครับ ก็ฝากผ่านท่านประธานไปถึงกระทรวงมหาดไทย ไปถึงสำนักพระพุทธศาสนาได้แก้กฎหมายเสียทีครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ